สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาใช้ปูนขาวโดโลไมต์นะครับผสมน้ำแล้วก็สาดลงบ่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ ในตอนแรกๆนะครับ อี พี ที่หนึ่งหรือสองนี่แหละถ้าจำไม่ผิดผมบอกว่าถ้าน้ำมาถึงครึ่งบ่อเมื่อไหร่นะครับผมถึงจะสาดปูนขาวโดโลไมต์หนึ่งลูกนะครับแต่ตอนนี้ น้ำมันยังไม่ถึงครึ่งบ่อหรอกเพียงแต่ว่าฝนมันตกบ่อยนะครับกลัวค่า พี เอช มันจะเพี้ยนนะครับ อาจจะผสมสักครึ่งลูกกับน้ำก่อนครับแล้วก็สาดลงไปให้ทั่วนะครับเพราะเดี๋ยววันนี้จะเอาปลาทองลงทั้งหมดราวๆสามสิบตัวนะครับ ชุดนี้ก็เป็นลูกปลาทองที่เราจะเอาลงไปในบ่อนะครับ แต่จะเอาใส่กระชังไว้นะครับไม่ได้ลงไปในบ่อโดยตรงนะครับ ทั้งหมดสามสิบ ตัวหรือสามสิบกว่านะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ลงกระชังตรงกลางนะครับมันมีทั้งหมดสามกระชัง กระชังตรงกลางเนี่ยน้ำจะลึกที่สุดนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะน้ำมันก็ไม่ได้ใสนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อโดรนไว้บินดูนะครับส่วนกระชังทางด้านเนี้ย ด้านซ้ายเนี่ยเดี๋ยวไว้ใส่ลูกพันธุ์ปลาสวายที่เพาะไว้นะครับ ส่วนกระชังด้านนี้ก็จะใส่พวกลูกปลายี่สกไทยนะครับลูกปลากระโห้ลูกปลาคาร์ฟแล้วก็พวก ปลาตะเพียนทองอินโดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันยังไม่ได้ระดับนะครับ ก็ปล่อยได้แค่ลูกปลาทองนะครับเพราะว่าลูกปลาทองมันตัวเล็กนะครับและอีกอย่างถ้าปลาทองอยู่ได้ปลาอย่างอื่นก็อยู่ได้แน่นอนนะครับ ปูนขาวโดโลไมต์นะครับที่ละลายน้ำแล้วก็จะมีสีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับคล้ายๆสีชานมไข่มุกนะครับ พอละลายได้ที่แล้วก็สาดลงบ่อเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ ดูท้องฟ้านะครับยังไงวันนี้ก็ตกแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้จะตกตอนกี่โมงนะครับ ลูกปลาช่อนขึ้นมาให้เห็นอีกแล้วนะครับ เก็บไม่หมดสักทีนะครับเก็บไปสองรอบพันกว่าตัวแล้วนะครับ